Tariff จากอเมริกานะแล้วมันส่งผลยังไงกับอาเซียนเพราะว่ามันเกิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นจากตัวของกำแพงภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำให้เรียกว่าสั่นสะเทือนไปทั่วโลกนะก็ ต้องบอกแบบนี้ครับรายงานล่าสุดจากนิเคอิเอเชียครับพบว่าในปี
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall
2025 ก็คือปีที่แล้วนะไทยมาเลเซียเวียดนามเกินดุลสหรัฐแบบทุบสถิติเลยครับก็มีเวียดนามนะครับเกินดุลสูงสุดในอาเซียนอยู่ที่ 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐบวกขึ้นเป็น 28% ครับส่วนไทยเองเกินดุลเพิ่มเป็น 51,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากปีก่อนอยู่ที่ 35,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็โอ้ขึ้นเยอะอยู่พอสมควรนะครับจาก 30,000 เป็น 50,000 เนาะแล้วก็ มาเลเซียครับเกินดุลเพิ่มขึ้น10เท่าในทศวรรษก่อน ก็ยัง อยู่ที่ประมาณ 23,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เรียกง่ายๆครับว่าเกินดุลกันแบบเยอะแยะมากมายนะถ้ารวมตัวเลขแค่3ที่นี้รวมกันก็ต้องบอกเลยครับว่าเกิน 200,000 ล้านดอลลาร์เป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วอะไรทำให้เกิดการเกินดุลขนาดนี้ครับก็ต้องบอกว่ามันเกิดจากการเร่งส่งออกสินค้าก่อนภาษีมีผลบังคับใช้ครับแล้วก็การเจรจาลดหย่อนภาษีในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์รวมไปถึงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะทำให้มีการส่งเข้าไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเราเกินดุลแต่ว่าในฝั่งของจีนเนี่ยเรียกว่าขาดดุลจากจีนยับเยินเลยนะในขณะที่เกินดุลในฝั่งของสหรัฐเนี่ย3ประเทศนี้กลับเสียเงินให้กับจีนเพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าราคาถูกจากจีนรวมไปถึงรถ EV ด้วยนะหรือว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายด้วยมาดูกันนิดนึงว่า3ประเทศเราขาดดุลจีนไปเท่าไหร่เวียดนามเนี่ยขาดดุลจีนพุ่งไปแตะที่ 1.15 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับไทยขาดดุลจีนเพิ่มขึ้น 50% ครับอยู่ที่ 67,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็มาเลเซียครับขาดดุลจีนเพิ่ม สูงถึง 62% ครับอยู่ที่ 38,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ มันก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดแล้วก็มี เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสงสัยจากข้อมูลเหล่านี้ว่าอาเซียนเนี่ยกลายเป็นฐาน ฟอกสินค้าจากจีนส่งไปอเมริกาใช่หรือเปล่านะเพราะว่าบริษัทจีนใช้ไทยเวียดนามแล้วก็มาเลยเป็นฐานในการส่งออกครับเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี แพงๆจากสหรัฐอเมริกานั่นเองโดยเฉพาะมาเลเซียครับมีสัดส่วนการส่งออกสินค้าที่ไม่ได้ผลิตในประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับทิศทางในปี 2026 จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกแบบนี้ตรงไปตรงมาอันแรกเลยก็คือผลกระทบจากภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะแสดงผลเต็มปีทำให้การส่งออกชะลอตัวได้ครับ2ก็คือสหรัฐอาจจะกดดันครับให้อาเซียนนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้นเพื่อลดการขาดดุลนะครับ3ก็คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์จะบีบให้อาเซียนต้องเลือกข้างหรือปรับตัวอย่างหนักในระบบการค้าโลกแบบใหม่นั่นเองครับถ้าเกิดมองแบบนี้ก็อาจจะเป็นทิศทางที่ทำให้เห็นว่า อเมริกายังคงที่จะนำเข้าสินค้าราคาถูกเข้าไปนั่นเองไม่ว่าจะผ่านวิธีไหนก็ตามเนาะ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันครับว่าอาเซียนกำลังจะตกไปเป็นเครื่องมือใช้เป็นทางผ่านของสินค้าจีนเหมือนในบทวิเคราะห์นี้หรือเปล่ายังไงร่วมคอมเมนต์มา แชร์กันนิดนึงแล้วกันเนาะว่าคิดเห็นกันยังไงนะ
คุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ 100%หอมเหนือระดับด้วยเทคโนโลยีหัวสเปรย์จากญี่ปุ่น ที่สร้างละอองสเปรย์ละเอียดบางเบา กระจายตัวได้ดี ไม่ทิ้งคราบเปียกชื้นกวนใจ ลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราในอากาศได้สูงถึง 99.99%ใช้ได้ทุกที่ อ่อนโยนต่อทุกคน บรรเทาอาการคัดจมูกและภูมิแพ้ ไล่ยุงและแมลงรบกวน คืนลมหายใจที่สะอาดสดชื่น ให้ทุกคนในครอบครัว ด้วยคุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศออร์แกนิกแท้ 100%